มาดูบรรยากาศของการเปิดฤดูการท่องเที่ยวของจังหวัดภูเก็ตกันบ้างนะคะ ก็เปิดอย่างยิ่งใหญ่อลังการตระการตานะคะ ด้วยขบวนพาเหรดกับเทศกาลฤดูการท่องเที่ยวภูเก็ตครั้งที่ สามสิบห้า ที่หาดป่าตองค่ะ นี่เป็นส่วนหนึ่งนะคะของขบวนพาเหรดสุดยิ่งใหญ่อลังการจากภาคส่วนต่างๆ ของงานเทศกาลเปิดฤดูการท่องเที่ยวภูเก็ต ณ หาดป่าตองครั้งที่ สามสิบเจ็ด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก หรือ Phuket Carnival at Patong สองพันยี่สิบสาม ซึ่งเทศบาลเมืองป่าตองได้จัดขึ้น ระหว่างวันที่ สิบ วันที่ แปด ถึงวันที่ สิบ ธันวาคมนะคะ ภายใต้ธีม Time of Happiness ภายในงานนั้นจะได้พบกับขบวนพาเหรดสุดยิ่งใหญ่ จากศูนย์การค้าจังซีลอนป่าตองภูเก็ต ห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลป่าตอง ภูเก็ตแฟนตาซี คาร์นิวัลเมจิก ไซมอนคาบาเร่ สวนน้ำ อันดามันดา ขบวนวัฒนธรรมอันสวยงามจากกลุ่มชุมชนและผู้ประกอบการโรงแรมในพื้นที่ นอกจากนี้ทุกค่ำคืนยังได้พบกับคอนเสิร์ตของศิลปินชื่อดัง ควบคู่ไปกับการแสดงแสงสีเสียง และการแสดง อี ดี เอ็ม ของดีเจชื่อดังทุกค่ำคืน
นี่เจบรรยากาศบอกว่าคึกคักเป็นอย่างมากนะครับก็เป็นการสร้างสีสันให้กับบรรยากาศเมืองท่องเที่ยวบริเวณหาดป่าตองได้เป็นอย่างดีนี่มีการยกสีสันจากสถานที่ต่างๆของจังหวัดภูเก็ตนะมาไว้บนถนนรวมถึงยก
ค่ะ
อี ดี เอ็ม คอนเสิร์ตมาจากศิลปินชื่อดังมาโชว์ด้วยนะครับโอกาสนี้นะครับนายอำนวยพินสุวรรณรองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตพร้อมด้วยนายเฉลิมศักดิ์มณีศรีนายกเทศมนตรีเมืองป่าตองครับได้ร่วมเปิดงานอย่างเป็นทางการทำให้บรรยากาศทั้งสองฝั่งถนนแล้วก็บริเวณหน้าหาดป่าตองนะครับเต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวทั้งไทยและต่างชาติทางนี้นะครับงานดังกล่าวเป็นการประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวหาดป่าตองจังหวัดภูเก็ตให้แก่นักท่องเที่ยวเพื่อสร้างความเชื่อมั่นและสร้างภาพลักษณ์ใหม่ของหาดป่าตองอีกทั้งยังเป็นการสร้างรายได้กระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่ด้วยครับ
ในเรื่องของการดูแลความปลอดภัยทางทะเลนะครับ ซึ่งทางท่านนายกรัฐมนตรีเองก็ให้ความสำคัญในส่วนนี้ ซึ่งได้มีการซ้อมแผนมีการบูรณาการของหน่วยงานภาครัฐต่างๆนะครับ ในส่วนนี้เองทำให้ทางเทศบาลก็มีความมั่นใจในความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยวนะครับ ซึ่งเราจะมี lifeguard ในตอนกลางวันประมาณ สามสิบสอง ท่าน ดูแลหาดประมาณ สาม กิโลเมตรนะครับ และในเวลากลางคืนอีก สี่ ท่าน ซึ่งในส่วนนี้เองจะทำให้ เราสามารถดูแลความปลอดภัย บริเวณหาดให้กับนักท่องเที่ยวได้เต็ม